สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง อาเฮียแชร์ Channel นะครับผมวันนี้มารีวิวนะครับ การแลกแต้ม True Point นะครับ เราสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับผมโอเคครับ ตอนนี้นะครับเรามีกิจกรรมสองอย่างนะฮะของ True Point นะครับผมให้แลกได้นะฮะก็คือ เก้า แต้มนะครับ อันนี้แลกอัลบั้มนะครับ Hello นะครับ พร้อมลายเซ็นของ Joy นะครับจำนวนหนึ่งรางวัลนะครับผมผู้โชคดีนะครับจะต้องแลกในได้นะครับเป็นจะต้องกดแลกนะฮะในลำดับที่ ห้าร้อย ห้า ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมก็จะเป็น Red Velvet นะครับ Minic อะไรเนี่ยเออนะฮะอันนี้ก็อ่านไม่ออกนะครับ Fanlight นะครับ Fanlight อะไรเนี่ย Killing นะครับเออโอเคครับผมก็สำหรับคนที่เป็น แฟนนะครับแฟนๆของคุณจอยนะครับผม Red Velvet ของคุณจอยนะครับ เอ่อแล้วก็เอ่อตัวอะไรเนี่ย สำหรับคนที่อยากได้ Red เอ่อ Velvet นะครับ Minic Fanlight นะครับเอ่อ Killing นะครับผมก็ สามารถนำมาแลกได้นะฮะแต่เฮียไม่รู้จักนะครับก็เลยไม่แลกนะครับแต่ถ้าใครรู้จักนะครับและอยากแลกก็เอาเก้า True Point นะครับมาแลกหนึ่งสิทธิ์ไอ้ลำดับตอนที่เราแลกเนี่ยนะฮะถ้าอยากได้เป็นรางวัลที่หนึ่งเนี่ยจะต้องได้ลำดับที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าณเวลาตอนนี้มีคนแลกไปที่ลำดับที่เท่าไหร่แล้วนะครับอันนี้ก็ก็ไม่แลกนะครับผมอย่างที่สองนะครับก็จะมีปิกาจูนะครับอันนี้เป็นตุ๊กตานะครับผม แลกได้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดกันยานะครับตุ๊กตาปิกาจูนะครับ ขนาดสามสิบหกนิ้วนะครับมูลค่า สี่พันห้าร้อยหกสิบห้า บาทนะครับจำนวนสามรางวัลนะฮะให้แก่ผู้โชคดีที่ลำดับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กับ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมก็อันนี้ใครที่อยากได้นะฮะก็ต้องแลกนะครับในลำดับที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สี่หมื่น กับ หกหมื่น นะครับผมก็ดังนั้นเฮียก็จะ ลองแลกดูแล้วกันนะครับก็อยากได้นะครับว่าตุ๊กตามันสูงขนาดไหนนะฮะเราก็อยากได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูซินะครับเก้า point มีอะไรอีกบ้างนะที่เหลือก็จะเป็นเอ่อแลกนะครับ to move s ค่าโทรนะครับผม โอเคเอาล่ะเราไม่รู้ว่าเราลำดับที่เท่าไหร่นะแต่อยากจะแลกสักห้าร้อยแต้มจังเลยเนี่ยอืม มีไหม แลกทีเดียวแบบ หมดเลยอะไรประมาณเนี้ยเออเก้าสิบแต้มอะไรประมาณนั้นอ่ะเออมีไหม ไม่มีอ่ะเอาแค่เก้าแต้ม เก้าแต้มมันจะพออะไร <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันนะได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงอ่ะ โอเคครับเนี่ยฮะก็แปลว่าเราเฮียไปแลกไปแล้วนะครับหนึ่งอ่าเก้า true point รับหนึ่งสิทธิ์นะครับร่วมลุ้นสนุกก็ไม่รู้ว่าเราได้ระดับที่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าแบบแลกวันนี้โชคดีนะฮะเฮงก็ได้ตุ๊กตานะครับแต่ถ้าไม่ได้เราก็ไม่ได้นะ <laughs> เสียเสียรางวัลเอ่อเสียแต้มฟรีนะครับผมก็สำหรับคนที่อยากสนใจอยากแลกนะครับก็อย่าลืมไปแลกกันนะครับผม ก็ ดีกว่ามีติดเครื่องเฉยๆนะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจเฮียด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ